แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำ เหมาะกับวิดีโอประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที สำหรับช่อง SK Auto Drive ในสไตล์การพูดรีวิวที่เป็นกันเอง มีจังหวะเหมาะสมสำหรับผู้ชมชาวไทย โดยเนื้อหาจะพูดถึงเครื่องบินขับไล่ J สิบ C ของกองทัพอากาศไทยทั้งเรื่องสมรรถนะ เทคโนโลยี การใช้งานจริงและราคา ขีดขีดขีดเริ่มสคริปต์ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SK Auto Drive วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นดาวเด่นของภูมิภาคเอเชียในตอนนี้ นั่นก็คือเฉิงดู J สิบ C หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อว่า Mighty Dragon ของกองทัพอากาศไทยครับ พูดเลยว่านี่คือก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยที่ตัดสินใจเลือกใช้เครื่องบินรบยุคที่ สี่จุดห้า ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องบินยุคที่ ห้า แต่ราคาจับต้องได้มากกว่ามากวันนี้ผมมาจะพาไปดูทุกมุมตั้งแต่เทคโนโลยีเครื่องยนต์เรดาร์ระบบอาวุธไปจนถึงราคาต่อเครื่องที่ไทยจัดซื้อ รวมถึงเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงจับตามอง J สิบ C กันขนาดนี้ ขีดขีดขีดก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนครับ J สิบ C ผลิตโดยบริษัทเฉิงดู Aircraft Industry Group ประเทศจีนเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก J สิบ A และ J สิบ B แต่มีการอัปเกรดทั้งระบบเรดาร์ ระบบอาวุธและเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด จุดเด่นที่สุดของ J สิบ C คือมันใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ไทแฮงซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบมีระบบควบคุมแรงขับด้วยคอมพิวเตอร์ เอฟ เอ ดี อี ซี ให้แรงขับสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย กิโลกรัมแรงทำให้เครื่องสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดสอง หรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ขีดขีดขีดพูดถึงเรื่องการบินกันบ้างครับ J สิบ C มีความสามารถในการขึ้นลงได้บนรันเวย์สั้น มีระบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องแม่นยำมากขึ้น และตัวเครื่องออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์แบบ delta wing บวก canard ซึ่งช่วยให้เครื่องคล่องตัวมาก เหมาะกับการรบระยะใกล้แบบ dogfight สุดๆ น้ำหนักเครื่องขณะพร้อมรบอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ตัน แต่ด้วยแรงขับมหาศาลของเครื่องยนต์ทำให้อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งหมายความว่าเครื่องสามารถไต่ระดับได้รวดเร็วและพลิกหลบหลีกได้ดีเยี่ยม ขีดขีดขีดทีนี้มาพูดถึงหัวใจหลักของเครื่องเลยครับ ระบบเรดาร์ J สิบ C ติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array รุ่น เค แอล เจ เจ็ด เอ ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีเดียวกับเครื่องบินยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ เรดาร์แบบ AESA นี้สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และติดตามได้พร้อมกันมากกว่า สิบ เป้าหมาย นอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ทั้งโหมดอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น และอากาศสู่ทะเลครบหมดในเครื่องเดียวเรียกได้ว่าเป็นระบบเรดาร์ที่ล้ำหน้ามากเมื่อเทียบกับราคาที่จ่าย ขีดขีดขีด ระบบอาวุธก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ J สิบ C สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ของจีนอย่าง พี แอล สิบห้า ที่มีระยะยิงไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบค้นหาแบบ Active Radar Homing ซึ่งถือว่าทัดเทียมกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ บี ของสหรัฐอเมริกาได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดระยะใกล้อย่าง พี แอล สิบ อี ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส และจรวดอากาศสู่พื้นหลายรุ่นทำให้มันสามารถทำภารกิจได้ครบทุกแบบ ทั้งรบทางอากาศสนับสนุนภาคพื้นและโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ ขีดขีดขีด ทีนี้มาดูเรื่องห้องนักบินกันครับ J สิบ C ใช้หน้าจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ทั้งหมดมีจอสีขนาดใหญ่ Multi-Function Display หลายจอรวมถึงระบบ เอช ยู ดี Head Up Display ที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องก้มมองแผงควบคุม อีกจุดที่เหนือชั้นคือระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่น ๆ หรือเครื่องบินตรวจการทางอากาศแบบ เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส ได้แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยให้การรบมีประสิทธิภาพมากขึ้นมหาศาล ขีดขีดขีด ทีนี้มาดูในมุมของกองทัพอากาศไทยกันครับ ประเทศไทยเริ่มสนใจ J สิบ C หลังจากที่กองทัพอากาศปากีสถานนำเข้ามาใช้งานและได้ผลตอบรับดีมาก ไทยมองว่า J สิบ C เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่าการจัดซื้อ F สิบหก หรือกริปเพนเพิ่มเพราะต้นทุนการจัดหาและดูแลรักษาต่ำกว่าหลายเท่า รายงานระบุว่าไทยจะจัดซื้อ สิบสอง ลำแรกภายใต้